โอเคครับอยู่กับ del piero ร่าง blitz curler กับผม เจ แอล efootball นะครับผมโอเคเราจะมาเล่นกันดูนะครับตัวนี้จะโหดแค่ไหนเนาะเห็นเขาเถียงกันในกลุ่มว่าเก่งกว่า son บางคนก็บอกว่า son เก่งกว่า สามโค้งเก่งกว่าบางคนก็บอกตัวนี้มันเล่นง่ายมันพลิ้วผมก็อัพมานี่เลยเต็มที่เลยนะสกอร์เก้าสิบห้าโค้งเก้าสิบแปดนะครับ <laughs> เราจะได้บ่นไม่ต้องบ่นว่าไม่โค้งนะฮะแล้วก็ peak power ก็อัพเป็นแปดสิบแปดนะครับ speed ต้นอะไรอย่างงี้ก็โหดใช้ได้นะตัวนี้ ครบเครื่องนะแต่ว่าข้อเสียคือเป็นที่เป็นตัวเล็กไปหน่อยนะเออ skill ก็มีครบนะแต่ไม่มี double touch นะไม่ใส่ double touch มี outside curler นะเพราะปั่นได้เท้าเดียวเนาะโอเค ไปลองเล่นกันดูว่าจะโหดโอ้แต่ว่าปีกขวาเราไม่ฟิตว่ะเอาใครมาแทนดีเนี่ย เดี๋ยวมาโก้ไม่ได้ อ๋อโอเคไม่เป็นไรนะไม่ฟิตก็ไม่เป็นไร แต่ไม่มีกองกลางเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย กองหน้าไม่มีเลยโอเคไปไปเล่นกันเลยครับว่าจะเก่งแค่ไหนตัวนี้ไป โอเคเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ del piero ร่าง blitz curler นะครับ ดูซิว่าจะเก่งแค่ไหนผมก็จะเอาเล่นตำแหน่ง เอส เอส ตามการ์ดของเขาเลยนะฮะ ก็สามารถเล่นปีกขวาได้เนาะเออเล่นปีกซ้ายได้นะเพิ่มตำแหน่งเอาผมเอาเล่นปีกซ้ายประจำเลยนะครับเวลาเล่น แต่ก็ไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงเท่าไหร่เพราะว่าข้อเสียคือตัวเล็กนะฮะแล้วก็ตัวผมมีการเลเบลไงผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ ขอปั่นหน่อยได้ไหมปั่นไปโอ้โหเบาไปหน่อยวะ ปั่นเบาไปหน่อยวะกูถ้าปั่นแรงกว่านี้นี่มีลุ้นนะแต่ว่าก็โค้งสวยอยู่นะ แต่ว่า kicking power ก็ไม่ได้แบบเหมือนพวก curler สามโค้งนะที่แบบ ขับขับพลังการเตะแบบ เวอร์นะ ไปแล้ว แต่ว่า ขอหลอดม่วงโอ้โหติดเว้ย แต่ว่าหลอดม่วงนี่น่าจะหวังผลได้มากกว่า blitz curler นะผมว่านะ มาเราได้เตะมุมนะครับ บอกเลยว่ายิงอย่างเดียว ไปครับผมโอ้โหเบาไปหน่อยหมอยนี่ซ้อน ของหลังเรามีอยู่ เพราะว่าต้องปรับเทคนิคนิดหน่อยนะถ้าใครแบบเล่นตัวเนี้ยต้องปรับให้แกไม่ต้องวงมาช่วยเกมรับนะ เพราะว่าข้อเสียคือแกวิ่งช้านะครับ โตแล้ว คาราเคเลีย คาราเคเลีย โอเคเขาตากุต้าเอาอยู่ ไป ไปครับผม ไปไปครับผม มาดิ ตามเลยน้อง ตามมาวันทูสวยก็ เปิดเลเอาโอ้โหอีกอีกทีหนึ่งโอเค เอาเรื่องมา เลเอากดไปก่อนหนึ่งเม็ดนะครับ สวยๆไป นี่เอาเรื่องนะชิ่งแบบวันทูอะไรเงี้ยแล้วไปเปิดนะ
Actuación de la zaga ha sido muy cuestionable, creo yo, ¿eh?
ยังเดียวเรายังไม่ได้ปั่นเลยนะ ปั่นเบาไปหน่อย ต้องปรับเทคนิคนิดหน่อยนะเดลเนี่ยเพราะว่าต้องปรับเทคนิคให้เขาแบบขึ้นอยู่แบบไม่ต้องลงมานะ จะเล่นง่ายขึ้นนะ กุลิตเหรอ สวยครับตาคุต้าครับ เดี๋ยวโอ้โหมง โอเควิ่งโอ้โห เมื่อกี้ถ้าล้มล้มช้าไปหน่อยลูกช้าไปหน่อยเมื่อกี้ บอกบาโอ้โหไม่ผ่านนะ โอเคแล้วก็แทงทะลุมาดิลูกนี้โอ้โหติดว่ะ สวยบอกบาบอกบาในตัวเก่งนะเนี่ย ไป พลิกหน่อยโอ้โหโดนแย่งบอล เจอคอตาคุต้า ปั่นโอ้โห น่าจะแตะนิดหน่อยเมื่อกี้แม่แตะแต่งหน่อยฮะ แต่ว่าลูกนี้ว่ะ ลูกนี้เขาปิด อู้เสาแล้วก็ซ้ำนี่ไงเรา บิดชนเสา ช่วงนี้บิดเคอร์เลอร์นี่ชนแต่เสาเลยนะครับ เป็นหลายตัวนะผมเล่นหลายตัวก็เป็นอย่างนี้นะพวก son ก็เป็นนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือผิวใช้ได้เลยนะครับเป็นโค้งให้สวยเลย ข้ามหัวโกข้ามมือโกไปเลยเมื่อกี้
Y por esto hay que pelear siempre cada balón. Por esto, no ir detrás de
เอ้ยไม่ได้ปะ
siempre es un error.
ขอ บาสวยครับ
En este caso, la situación acabó de forma ideal y a su favor.
โอ้ย ส่งเอ้ย เฮ้ยนี่ไงเรากาก้าเหรอ เฮ้ยสงครามมันจะตัวโหดเลยนะเนี่ย
Tienen el partido de cara ya.
ทั้งกาก้าอะไรเงี้ยดูดิลูกลิต
Correr riesgos innecesarios.
แต่เรากดไปสองไงไป โอ้ โอเคเพื่อนขึ้นหน่อยเพื่อนสวยไปดิ เฮ้ยผิดกดทรงผิดเวนเอ้ย เออ เอออ๋อลำหน้าฮะโชคดีไปครับโชคดีไป นึกว่าจะโดนบุกนะครับ มาโกโกไข่วะเนี่ยไม่รู้จักเลยอ่ะ เอาทีมยูเวนตุสมาเล่นด้วยนะ เอาล้ำหน้าอีกแล้ว <laughs> โอ้ยสวยเกินเพื่อน โอ้โหล้ำขาขาหลัง <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปเลยน้องหมอยนี่เปิดไป แต่ว่าเรื่องความพิ้วนี่ผมยกให้นะเป็นตัวที่พิ้วเป็นอันดับต้นของเกมอยู่แล้วตัวเนี้ย เอาแล้วปล่อยบนหลุด สวยได้อยู่ ได้อยู่ เคลียร์ไปฮะ โอ้โหมันตัวนี้มัน ติดตัวนี้ตลอดเลยนะ ไอตัวนารีเนี่ยดูดิ เราส่งติดรัวๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะปรับเทคนิคนะครึ่งหลังเราจะปรับเทคนิคให้ del piero เนี่ยไม่ต้องวิ่งลงมาช่วยเกมรับเลยนะครับดูทีมเขายิงศูนย์ <laughs> โอ้โห มามามาปรับเทคนิคเทคนิคหน่อย เทคนิค defense นี่เราจะเป็น นี่ del piero จะไม่ต้องวิ่งลงมานะครับ อ่า โอเคประมาณนี้แต่ว่าปีกขวาเราไม่มีเปลี่ยนเลยนะ มาไม่เป็นไร โอเคครับมาครึ่งหลังนะเราได้เขี่ยนะไป ชิวๆชิวๆโอ้ปอกมาจับบอล ส่งบอลช้าไปหน่อยนะ
Levanta la vista al frente.
โอ้โหโดนสองตัวประกบ
Se cruza y no hay más que hablar. La controla del Piero.
โอเค
Buen pase al hueco. Costa Curta consigue sacar ese balón.
ไป โอ้โหไม่ได้วะ นี่แหละเขาติกรุนแล้ว
Recuperar la pelota.
โอ้โหแต่ว่าคอตาคูต้าแม่ง แน่นจัดนะครับคอติกไม่ได้เปิดเลย <laughs> คอติกไม่ได้เปิดเลยอะเจอคอตาคูต้าไป เป็นเคทีฟนะต้องเล่นปีกหรืออะไรเงี้ยถึงจะโอเคแต่เล่นเอสเอสนี่ ไม่รู้ดิ แต่ว่าลูกนี้ โอ้โหโอ้โหโดนเบียด เอาใหม่ดิ
Esa es la palabra.
เอาให้ใครวะนั่นน่ะโอ้โหส่งบอล
Bueno, con la ventaja
เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นกองหน้าดีกว่า รอรอรอก่อนรอได้เปลี่ยนก่อน
para replegarse, cerrar filas y esperar ya simplemente.
ไปดิโอ้ไม่ส่งบอลไปอ่ะ ไฟเขาติก
Del Piero. Es el tipo de situación que deben capitalizar.
ไปเขาติก ปอกบา โอ้โหล้ำหน้า ถ้ามีถ้าเดียวเอานะไม่ล้ำนะ โอ้เดียวก็ล้ำนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเล่นกองหน้าดีกว่านะเผื่อจะอะไรจะดีขึ้นกว่านี้ เล่นเป็น เอส เอส นี่โอ้โหวิ่ง ค่อนข้างที่จะเดาทางยากนะผมเล่นครั้งแรกด้วยเป็น เอส เอส เนี่ยปกติเอาเล่นปีกไป หรือว่าเล่นกองหน้าจะเก่งหรือเปล่านะแต่ว่า 3โค้งก็เอาเล่นกองหน้าได้ใช่ปะ son ก็เล่นกองหน้าได้นะ แต่ไม่รู้ salah เล่นได้ไหม มาดีมาดี มาฮาริสันมาครับ ตอนนี้เอาเล่นไปเล่นกองหน้าแล้วนะครับ ดูสิว่าเขาจะวิ่งดีขึ้นหรือเปล่าเนาะเมื่อกี้แกวิ่งแบบ
Yo creo que quizá podría
ซ้ายขวาไปหน่อย
las bandas.
นี่เป็น off style นะเล่นแบบ off style โอ้จะวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอ้าชิบหายแล้วเอาเอาไม่ฟาวเหรอเอ้ยเอาโอ้โหโดน อะไรวะเมื่อกี้ชนกันล้มเลยเมื่อกี้ โดนชนล้มเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรเรานำอยู่นะ ไปครับบิคเลอร์ โอ้โหเออมาดิมาดิอ๋อปอกบามึน
La defensa tenía que marcar
ยืนมึนอยู่เมื่อกี้
por encima de cualquier otro, porque si no pasa esto, ¿eh?
โอ้โหเรียบร้อยเลย ทีนี้
Alguien le tenía que haber vigilado de cerca.
ยาวปะเนี่ย โดนยาวหรือเปล่า
Esto, el gol.
โอเคกันสวยครับ กองหลังโน้นหนึ่งวาเนต้า
Bueno, vuelven a meterse en el partido, eso está claro. Ahora tienen que mantener la calma y aprovechar la oportunidad cuando se presente.
มาทีมเขาได้เปิดนะครับ ดิมาโคมาเปิด เปิดมาลูกนี้มงเอ้ยเออแม่งเอ้ยเกือบโดน เอาเดี๋ยวไปโรเรามาได้บอลครับกระชากมา สวยให้ไม่ลงเอาแล้วก็
El Milan
กระชากผิดฝั่ง
están precipitando poco, ¿eh?
โอเคได้ อยู่
Podrá conseguir.
ได้อยู่มา สวยคอตาคูต้าไม่มีใครผมไม่มีใครไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่ว่าโอ้โหอะไรวะ ไม่ยืนเลยตรงนั้นวะน่ะ แต่ว่า เนี่ยมันชอบไปยืนอยู่ข้างหลังเขาอะนะ
Un pase
แต่ว่าก็เล่นง่ายอยู่นะตัวนั้นอะ พลิกหาจังหวะอะไรเงี้ย โดน เฮ้ยนึกว่าโดนเอาเอาฟาวอะไรอ่ะ เอ้า ยังไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้ ผมยังไม่กดเสียบกดอะไรนะเว้ย โอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ ขวาแล้วกันนะ โอ้โหโดนตีเสมอเฉยเนี่ย ขวาไป เออเซฟได้เว้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เคลียร์ดิเออไปฮะ
Un poquito más incisivos cuando llegan a estas posiciones.
โอเคอย่างเดียวเลยวะ แต่ว่าเล่นกองหน้านี่ ยังไม่เห็นความว้าวเท่าไหร่นะ ตอนนี้ไปละ กระชักกระชักกระชักหนีกระชักกระชักหนีกระชักหนีดิหนีไปดิโอ้โหไม่ไปอ่ะโอ้โหจบ แต่เมื่อกี้ยื้อกับคอตาคุต้านี่สุดจัดเลยเออ ชนะไปนะครับก็ ผมว่าก็เล่นง่ายดีนะแต่ว่าผมว่าเอาไปเล่นปีกดีกว่านะเล่นปีกกับเออเล่นปีกน่าจะโอเคกว่าเล่นกับกลางลูกนะปีกกับกลางลูกน่าจะโอเคสุดละ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่มีข้อติข้ออะไรก็บอกได้แต่ถ้าเทียบกับสามโค้งเนี่ยผมว่าสามโค้งยังไงก็ดู ดูมีภูมิมากกว่านะตัวนี้มันเพราะว่าเป็นแนวข้างสร้างสรรค์สร้างสรรค์เกมนะ เออเอาเล่นกลางดีกว่าเอาเล่นกลางกับปีกดีกว่านะ เออแต่ว่าถ้าเทียบกับเทียบกับพวก เอ่อสามโค้งก็น่าจะคล้ายๆกับพวกเคซ่านะเออเหมือนเคซ่าเลยนะ เออแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าใครจะชอบตัวไหนนะครับแต่สำหรับผมตัวนี้ผมว่าเล่นง่ายกว่าสามโค้งเยอะนะผมเล่น son แล้วผม son เนี่ยพลิกบอลอะไรยากมากนะครับโอเค ประมาณนี้เนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกันผมคลิปหน้าเจอกันนะผมสวัสดีครับ